โอ้โหเต้
เชี่ยแล้วคนโคตรเยอะ
<laughs>
เลย บาโล บาอยู่ยังไงวะเนี่ย
ยอ เออนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีวิธี
ฮะ
ห้องเดิมนะมั้ง
เออ ต้องไอ้นี่เดิมเหมือนเดิม นะครับโอ้โห เอฟ ซี เยอะมากเลยครับต้อนรับ โอ้ย อันนี้อันนี้รถตามมาครับมามาด้วยกันครับมาด้วยกันนะ นะครับตามมาด้วยกันครับ มาด้วยกันครับมาด้วยกัน ก็เป็น เอฟ ซี น้องๆนะครับขับรถตามมานะครับจากเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ จี้ตูดด้วย นะครับ พอจะถึงสนามแล้วผมผมจะหยุดไลฟ์นะครับเพราะว่า ผมจะให้ดูนะครับ เอฟ ซี ที่มาต้อนรับน้องๆนะครับค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ เอ่อนะครับ นะครับน่าจะโอเคนะครับเพราะว่า ตอนนี้ เอฟ ซี เยอะมากครับยังไม่ต้องนั่นนะอยู่เฉย เอฟ ซี เยอะครับ สนามแตกครับ
ลั่นทุ่งไอ้เหี้ย
ดู เอฟ ซี น้องๆนะครับ นี่ เอฟ ซี น้องๆครับ เอฟ ซี น้องๆครับ ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน เอฟ ซี น้องๆครับ พี่เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยครับเคลียร์ พี่เคลียร์หน่อยครับเคลียร์หน่อยครับ อันนี้คือ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี น้องๆมาครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยหนูเตรียมของถือของลงเลยจะเข้าห้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวนะครับขออนุญาตเดี๋ยวนะ ยังไม่เสร็จ พี่ระวังขานะครับ ระวังขานะครับ ระวังขาระวังขา พี่ระวังขาเนี่ย FC น้องๆนะครับ นะสนามแตกนะครับ นะโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับผมหยุดไลฟ์ก่อนนะครับเอฟผมหยุดไลฟ์ก่อนนะครับ